มากินข้าวกันจ้า
กินข้าวกินข้าว
ส้มตำต้านโควิด หมูแดดเดียว อันนี้เองตากเอง อันนี้ต้มจืดใส่กระเพาะปลา อันนี้ขนมจีนอะไรแม่ขนมจีนสีเมืองเลย
กินมาเลย
ขนมจีนเมืองเลยขนมจีนเชียงคานเมืองเลยสีสวย พร้อมกับน้ำอมฤต
น้ำอมฤต น้ำชาบอก
น้ำชา มามามาเด้อมาเด้อมาเด้อมาแซ่บมาแซ่บ
นี่
เออโทษโทษโทษ
กินร้อนช้อนกลางเดี๋ยว
ส่วนใหญ่ถ้าติดโควิดอย่างเงี้ยผัวกับเมียไม่ค่อยรอด เหมือนกับอะไรนะนาเดียกับ <laughs> ลิเดียกับ แมทธิว แต่วันนี้ยอดติดโควิดลดลงแล้วเหลือ33คนแล้วใกล้จะศูนย์แล้ว เมื่อวาน50 50มา2วันวันนี้33แล้ว พอปลาตอนใหญ่ๆกินไปหมดก่อนจะถ่าย
ส้มตำม่วง นี่
ตำก็
ตำตำตำอันนี้มันต้องชิมเลย น้ำปลาร้าเพราะว่าแบบ โอเคเลย
แม่นใช่ไหมแม่นใช่ไหม กระเพาะปลาเหลือแต่ตอนน้อยละตอนใหญ่กินไปหมดละ กระเพาะปลาครึ่งโลเกือบ300แต่อร่อย
หมูแดดเดียวทำเองไม่อร่อย
หมูแดดเดียวทำเองตากเองอร่อย ครับ มีป้อนด้วย
ป้อนตัวป้อนตัว
ไอเสื้อที่วางอยู่นี่ไม่ใช่เสื้อเก่าตากนะเสื้อเพิ่งCF มาได้เพิ่งมาส่งนางก็เลย อ๋อมัน
เสื้อ CF CF ทุกวัน สวยถูก
หมูแดดเดียวแบบ น่ากินมาก เนี่ยนะ น้ำพริก น้ำพริกใส่ปลาร้าเนี่ย เราไปกินปลาร้า แล้วก็มีผักเครื่องเคียง แตง มะเขือ แซ่บ
ออกไปไสบ่ได้เด้
กักตัว กักตัว
ออกไปไสบ่ได้ก็อยู่บ้านเฮ็ดกินเองตั๊ว
ตั้งแต่กักตัวเนี่ย เรามีอยู่แค่สองลุก ลุกมากินกับลุกไปนอน แล้วก็อ้วน
คนสองบุคลิกเนาะ
สองบุคลิก สองลุก ลุกกินลุกนอน
สองลุก
ไปละ พอแล้วเหรอ เกินใช่ไหม
ไม่ ไม่
อ๋อ เอาแค่นี้พอนะ
เกินไป
เฮ้ย ยาวเกินไปไหม เอาละ เดี๋ยววันหลังมากินข้าวด้วยกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย ไปก่อน แซ่บๆ ต่อละ